กิเลสสาวสวยกับน้ำหอม เรื่องเล่าโดยพึ่งบุญ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พึ่งบุญมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่ยังคงแจ่มชัดในใจผมจนถึงทุกวันนี้ เรื่องมันเกิดขึ้นในวันที่ 23 สิงหาคม 2560 ตอนนั้นผมมีภารกิจเดินทางไปตรวจสอบระบบบัญชีภายในที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ตอนที่ผมไปถึง ผมก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากทีมงานฝ่ายการเงิน แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดมากกว่าเลยก็คือ กลิ่นน้ำหอมที่ลอยมาแตะจมูกเบาๆ ในขณะที่ผมเดินผ่านแผนกหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ความรู้สึกแรกคือ มันหอมมาก หอมแบบที่หัวใจเหมือนจะวูบเล็กๆ อย่างไม่มีเหตุผล ผมหันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่าน เธอสวย ไม่ใช่แค่สวยธรรมดา แต่ดูดี มีราศี สง่า แบบที่สายตาผมจับจ้องโดยไม่รู้ตัว เธอแต่งตัวเรียบร้อย แต่มีกลิ่นน้ำหอมที่แสนจะน่าหลงไหล เป็นกลิ่นของแบรนด์ที่ผมไม่รู้จักในตอนนั้น ชื่ออะไรนะ อ๋อ พาเฟิร์มโคลเวอร์ จำได้แม่นเลยครับ เพราะมันฝังในหัวใจผมตั้งแต่วันนั้น แต่ความประทับใจนั้นกลับกลายเป็นบทเรียนใหญ่ให้กับชีวิตผม กิเลสที่มองไม่เห็น วันนั้นผมพบว่าหัวใจเราช่างอ่อนไหวต่อสิ่งยั่วยวนได้ง่ายเหลือเกิน แม้จะเป็นแค่กลิ่นหอมหรือความงามที่ผ่านเข้ามาเพียงชั่วครู่ ก็สามารถทำให้จิตใจเราไหลไปโดยไม่รู้ตัว ผมนั่งนิ่งอยู่กับความคิดนั้น แล้วก็ย้อนถามตัวเองว่า ทำไมเราต้องหวั่นไหวกับอะไรที่ไม่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราเลย ถ้าเรามีศีล มีสติ และเจริญสติอยู่เสมอ เรายังจะหลงกับสิ่งเหล่านี้อีกไหม เมื่อจิตสงบลง ผมจึงกลับมาทบทวนธรรมะที่เคยเรียนรู้มา สอนให้เรารู้จักกิเลส ทั้งราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งมันมาในรูปแบบที่แนบเนียนที่สุด กิเลสไม่จำเป็นต้องมาแบบโจ่งแจ้ง มันอาจมาในกลิ่นน้ำหอม ในความน่ารัก ในรอยยิ้ม หรือแม้แต่คำพูดสุภาพของใครบางคน และในวันนั้นผมเลือกที่จะภาวนาในใจ ทบทวนสติ เตือนตัวเองให้ไม่หลงไปตามภาพลวงตาของอายตนะทั้ง 6 ที่มากระทบ สติในโลกของการทำงาน การไปทำงานของผมในวันนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของบัญชี แต่กลับได้ธรรมะกลับบ้านมาด้วยอีกหนึ่งบท ผมได้เรียนรู้ว่า แม้เราจะอยู่ในโลกแห่งหน้าที่การงาน แต่ถ้าเราไม่มีสติ กิเลสก็สามารถแทรกเข้ามาในใจได้ทุกเมื่อ เราจะต้องฝึกตนให้มั่นคง ไม่ไหวเอนกับสิ่งยั่วยวน แม้จะมาในรูปแบบที่สวยงามหรือหอมหวานเพียงใด เพราะบางทีสิ่งนั้นอาจไม่ใช่ความสุข แต่เป็นบททดสอบของจิตใจที่กำลังจะชักพาเราออกนอกเส้นทาง สรุปท้ายเรื่องจากพึ่งบุญ ผมไม่ได้ตำหนิความงาม ไม่ได้รังเกียจน้ำหอม และไม่ได้ปฏิเสธความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้น แต่ผมอยากบอกว่า ความรู้สึกเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องเดินตามมัน เราสามารถยิ้มให้กับสิ่งสวยงาม แล้วก็วางมันลง เพราะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมรู้เท่าและไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเร้า นี่แหละครับ เรื่องเล่าจากพึ่งบุญในวันที่ 23 สิงหาคม 2560 ที่ผมได้เรียนรู้ว่า บางครั้งน้ำหอมหนึ่งหยดก็อาจทำให้เรารู้จักคำว่ากิเลสได้ลึกซึ้งกว่าการนั่งสมาธิทั้งวัน หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และร่วมสนทนาธรรมไปกับพึ่งบุญได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าธรรมะแห่งชีวิตที่ฟังแล้วอาจเปลี่ยนใจคุณได้